สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณในวันนี้ครับผมก็มี base team setting ดีๆ บวกกับแผนเอ่อ default นะ default formation นะ มาแนะนำนะนั่นคือบาร์เซโลนานะ ใครที่ชอบเป็นสายต่อบอลเร็วนะ เออทำที่หนึ่งสองต้องแนะนำเลยนะ base team setting บาร์เซโลนาโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ ก่อนที่เราจะมาจัดทีมมันเราต้องมีโค้ชสไตล์เอ่อ possession game ก่อนนะ เอ่อโค้ช possession game ผมมีสองคนนั่นคือชาบี้อลองโซแล้วก็แฟรงค์ไลการ์ดนะ แต่ในที่นี้ผมจะเรียกเป็นแฟรงค์ไลการ์ดนะพอ boost up มันเป็นการจ่ายบอลสั้นนะก็เรียกเลยฮะเปลี่ยนเป็นสไตล์ possession game นี่พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียกไป team setting เออบาร์เซโลนาก็ไปที่ลีกสเปนเลยง่ายๆนะใครที่เป็นชอบสายต่อบอลนี่แนะนำเลยปึ๊บปึ๊บอย่าเลื่อนหาบาร์เซโลนาก่อน โอเคอยู่นี่นะเห็นแล้ว ก็เรียกเลย พอเรียกเสร็จแล้วนะก็มาเรียกแผนเอ่อ formation นะปึ๊บเรียบร้อย มันก็จะออกมาเป็นสี่สามสามแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเราถ้าไปเรียกแบบเอ่อแบบจัดแผนที่เขามีให้แล้วเป็นสี่สามสามเนี่ยไอตัว ซี เอ็ม สองตัวเนี่ยมันก็จะยืนห่างกันนิดนึงนะอ่าถ้าจะให้แนะนำเลยอยากให้เล่นเข้ามือเลยก็แนะนำเป็นแผน default นะ นี่ฮะแผน default จบเลย สังเกตนะ ซี เอ็ม ก็จะยืนชิดกันหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวขอกด auto จัดทีมก่อนแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อย โอเคฮะเราก็มาจัดตัวกันเลย เริ่มแรกจากผู้รักษาประตูนะ เออผู้รักษาประตูเป็นไปได้ขอให้เป็นคนที่มี stat ในเรื่องการเปิดบอลยาวนะ เล่นบอลยาวบอลสั้นได้ก็ใครมีแนะนำกันเลยก็คนนี้เลยมาริโอนอยเออร่างนี้นะ attacking goalkeeper นะ มันก็จะเน้นอยู่ที่บอลสั้นบอลยาวเนี่ยเล่นได้หมดนะทำชิ่งหนึ่งสองได้นะ แต่เน้นที่ skill บอลยาวหน่อย เรื่องเซฟก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเออนอยเออร์ร่างนี้ skill เปิดบอลยาวเนี่ยมาหมดเลยนะ ถ้าใครมีก็มาใช้นะ ถ้าไม่มีก็ขอใกล้เคียง แล้วคู่เซนเตอร์ก็เหมือนเดิมนะ เออ The Destroyer จะยืนคู่กับ Build Up นี่ฮะโทนี่อดามมายืนคู่กับเอ่อรูดิเกอร์นะรูดิเกอร์เป็นสไตล์ Build Up นะ นี่ ก็จัดมาอยู่เลย ก็ถ้าใครไม่มีตามนี้ก็ The Destroyer ยืนคู่กับบิวอัพนะจำไว้ ส่วนแบ็คทั้งสองข้างต้องเป็น Attacking Fullback นะ นี่ฮะ อาร์เธอร์คนนี้ Attacking Fullback Attacking Fullback ง่ายๆเลย มันจะเติมแต่ริมเส้นนะ มันจะไม่หุบเข้าในนะ เหมาะสำหรับเออพวกเออสายชอบ touch back อะไรพวกนี้เปิดโหม่ง touch back นี้ได้หมดเลย เออแล้วในส่วนกลางรับขอเป็นแอคแมนนะ ไม่โอเชเชเตอร์นะ มันมัน tackling ไม่ได้นะ ผมเรียกเป็นแอคแมนนี่เกมรับนี่โหดจัดเลยนะ เวลาเขาโต้มามันจะคอยทำเออลายจังหวะเกมเขาได้ดีกว่าเออโอเชเชเตอร์นะ แล้ว ซี เอ็ม ทั้งสองข้าง ผมเลือกใช้เป็น โอเชเชเตอร์นะ นั่นคือเปรดี้แล้วก็ลูก้าโมดิตล่างโอเชเชเตอร์ ก็เน้นที่การจ่ายบอลนะจ่ายบอลต่อบอล ยาวบอลสั้นเล่นได้หมดในนี้โอเชเชเตอร์เขาล่างลูก้าโมดิตนะที่ผมเปิดได้นี่ ถือว่าใช้ได้นะ ซี เอ็ม ทั้งสองคนเป็นโอเชเชเตอร์นะ เอาไว้คอยสร้างสรรค์เกมต่อบอลอะไรพวกนี้นะ เออแล้วในส่วนต่อมา เออในส่วนต่อมาก็เรื่องของนี่นะริมเส้น ริมเส้นก็เออผมจะใช้ตามนี้เลยนะ นั่นคือหลุยส์ดิอาร์ตนะ นี่ฮะก็เป็นสไตล์ริมเส้นจ๋าเลยนะ จะไม่หุ่มเข้าในเหมือนโรมมิ่งนะ มันจะอยู่ที่ริมเส้นมันก็จะต่อ ต่อบอลง่ายกว่าเออสไตล์โรมมิ่งนะ แล้วแต่ความถนัดนะ ถ้าเราถนัดเออสไตล์โรมมิ่งแล้วก็มาใส่ได้นะ แต่ส่วนตัวผมจะถนัดเออสไตล์ปีกจ๋าๆเลย แล้วกองหน้าให้เป็น goal poacher เนี่ยขอให้เน้นที่การจบสกอร์นะ เพราะว่าเราจะใส่ลูก touch back นะหนึ่งสองทับยี่สองจบสกอร์จังหวะเดียวอะไรประมาณนั้นนะนะ อ่า หรือว่าใครมีคนอื่นก็คนอื่นก็ได้นะ เออถ้าใครมีนี่ฮะคล้ายสไตล์เลวานดอฟสกี้นะ ร่าง goal poacher ร่างนี้ก็ได้นะ ที่จะเน้นไปที่การ เอ่อจบสกอร์แล้วก็ลูกโหม่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ทำได้สองอย่างนะทันเอ่อ touch back ก็ได้ เปิดโหม่งก็ได้แต่ข้อเสียคือ speed ช้านิดนึงนะ เออต่อมาฮะในส่วนของ แท็กติก แท็กติกนี่ก็ มีไม่เยอะนะ ก็ กด defense โรดี้ไว้นะ ไม่อยากให้โรดี้มันขึ้นสูงนะ ถ้าขึ้นสูงเกินไปมันก็จะโดนเจาะ ง่ายๆเลยนะ เออ แล้วต่อมาก็ อันที่สองลองรักษาตำแหน่งของ เลวานดอฟสกี้ไว้ แล้วก็ defense ที่หนึ่ง เลวานดอฟสกี้ไม่ต้องมาช่วยเกมรับ แล้วก็ทิ้งแบ็คไว้เอ้ยใช่ใช่ ทิ้งปีกไว้เท่าหนึ่งคนนั้นก็เรียกเอาเลยจะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตหรือว่าจะเป็นแฮร์รี่นะ ผมเรียกเป็นแฮร์รี่นะ เวลาสวนกลับมันจะทำจิ้งหนึ่งสองได้มันกว่า นะ อ่า ต่อมาก็ เรียกเลยว่าเราจะ ตั้งกระดักด้านหน้าหรือเปล่า แต่ว่าผมขอแนะนำให้ตั้งนะ ถ้าไม่ตั้งนี่คือเละนะ เอ่อส่วนในลูกเตะมุมก็ตามสบาย แต่ผมจะไม่เอาเซนเตอร์ขึ้นไปหม่งนะ เอาละต่อไปก็จะเป็นภาคปฏิบัติใน rank ก็ไปดูกันเลย โอเค ก็จบคู่เดียวแล้วก็พอสู้กันได้อยู่นะ ช่วงนี้ก็ช่วงท้ายซีซั่นแล้ว ผมก็เลิกจริงจังกับ rank นะนะ เล่นๆไปนะ เบื่อนะ ไปเจอแล้วสูงยิ่งเหนื่อยนะ อ่าก็เล่นเอาสนุกพอ โอเค ตัวเราฟิตหมด โอเคทีมของเหมียมารูปแบบแปลกนะเนี่ย โอเค สู้กันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็เริ่มเกมกันเลยนะ เราก็มาในรูปแบบของสไตล์ possession game นั่นคือการต่อบอล เอ่อ เริ่มเกมมาแล้วก็คำหาจุดอ่อนกันนะว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ โอเค สิ่งที่เห็นก็คือเขามีแบ็คแค่ตัวเดียวนะ ไม่มีริมเส้นมาช่วยแบ็ค ดังนั้นเราก็จะเจาะริมเส้นนะ อ่าทำที่หนึ่งสองสวยแทงฮะหลุยส์ดิอาร์สมาแล้วหลุยส์ดิอาร์ส พับแบ็คมาลูกนี้หนึ่งสองสวย แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ฮะประมาณนี้ฮะ ทำที่หนึ่งสองก็ ง่ายๆเลยนะ พยายามหาจุดอ่อนเขาด้วยนะ ถ้าเขามีตัวริมเส้นมาช่วยแล้วก็เจาะกลางนะง่ายๆ โอเคมาอยู่ที่แฮร์รี่ ลิเกอร์ดักไอ้ไม่ใช่อเลสเซนเดอร์อักได้ฮะ มันอยู่ที่แหม่เจอลูกนี้เจอเนย์มาร์จูเนียร์ ดักได้ อืมยิงลูกนี้ เอาเรื่องนะ โอเค ลูกตั้งเตะ ผมไม่ต่อบอลแน่นอนนะ มันต่อขึ้นยากนะ โอเคมองชงมา บอลที่โรดี้ออกข้างมา แหมยังติดอินเนต้า ยกลูกนี้ฮะโรดิโก้โอเค ดักได้สวยฮะเปเรดี้ แทงมาลูกนี้ออกริมเส้น อืม เกือบแตะบอลได้ โอเคก็ พยายามค่อยๆเจาะกันไปนะ สไตล์นี้มันก็จะต่อบอลง่ายนะ สังเกตตัวนักเตะมันจะวิ่งเข้าหาบอลนะ จะเขาไม่ support เพื่อน เออ บอลยังอยู่ที่หลุยส์ดิอาร์สแทงเข้ากลางมาแหม่ลูกนี้น่าจะพลิกยิงนะลั่นนะ แล้วไปเกโต้กับ โอ้เปเรดี้ออกข้างมาให้หลุยส์ดิอาร์ส ทัชแบ็กมาลูกนี้พอได้ลุ้นอยู่ขอ ซ้ำหน่อย โอ้โหชนเสาอีกลูกหนึ่งเรียบร้อยฮะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคเขาเปลี่ยนแผนแล้ว โอเคฮะก็ไปเรื่อยนะ โอเคบอลอยู่ที่อาร์เธอร์ มันนี่เลอร์เปิดออกข้างมา แหม โอเคพยายามทำยิงสองลูก้าโมดิต สวยเลเซนโน แหม แล้วในส่วนเกมแล้วก็กดใช้ match up เลย พยายามดักบอลนะ ไม่กด dash pressing นะเจ๊งแน่นอนนะนะกดแบบนั้น โยนยาวมาโอเคเคทิ้งได้อยู่ฮะรูดิเกอร์ เวดดี้ชไนเดอร์จะเตะมุมลูกนี้เปิดมาโอเคโอเคทิ้งได้ เวดดี้ชไนเดอร์เปิดมาโอเคติดบล็อกอยู่ โอ้โหสวยฮะลูกนี้ เบรดี้ออกข้างมา อยู่ที่อาร์เธอร์ ตรงนี้ดำยกข้ามฟากมาให้แฮร์รี่ อืมเกือบหลุดนะ นี่อาร์เธอร์ สวยฮะลูก้าโมดิช แหม่ เขาก็ตอบบอลดีเหมือนกันนะนี่ โอเคออกข้างมา ดักเท้าเลยโอเคสวยกดอัพ ริอาร์ตเปเร ดี้แทงเข้า
Two added minutes has been indicated.
กลางมา เลวันดอฟสกี้สวยแหมว่าจะสวยหน่อยนะ โอเคลงดักบอลแล้วโอ้โหหลุดมาลูกนี้โอเคเซฟได้อยู่ฮะมาโนนอยเออร์ ยกลูกนี้อืมเกือบโดน โอเคก็มาดูครึ่งที่สองกันต่อ โอ้ยจ่ายติดอีกแล้ว โอเคบอลอยู่ที่รูดิเกอร์เปรดี้เอาข้างมาให้รูดิอาร์ต เห็นช่องแล้วสวยแหมจะสวยซะหน่อยไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยแทงมาลูกนี้อีกแล้ว แต่ทิ้งขึ้นมา บอลอยู่ที่ โรดี้ พยายามทำชิ่งหนึ่งสองอยู่ฮะลูก้าโมดิชออกเข้ามาให้แฮร์รี่ โอ้ย และเป็นเกมโต้กลับ แหม่ เดวินดูเนส เจมาเซล่าออกเข้ามาให้คิริยันเอมเปเป้ โอเคดักบอลได้สวยนะเตะทิ้งขึ้นมาก่อน
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
แหมช่วงนี้รับอย่าง เดียวเลยโอ เคสวย ออกข้างมาให้ลูก้าโมเดต โยนเข้าฟากมายังติดบล็อกอยู่ ตอนนี้ก็ไล่ pressing อยู่บอลอยู่ที่มาร์สเตเกน โอ้ย บอลอยู่ที่ เวดี้เชนเนอร์โอ้โหสไลด์ลูกนี้เขาจะเอาให้ได้เลยนะดูทรงแล้ว อืมยังติดบล็อกอยู่ ก็ถือว่านะเขาเริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีโต้มีเถียงแล้วนะ ได้เป็นลูกเตะมุม เวดี้เชนเนอร์จะเปิดนะ เปิดมาลูกนี้ เตะทิ้งไปก่อนไม่ไหวแล้วอย่าเล่นสั้น เออโอเคบอลอยู่ที่ลูก้าโมดริชออกข้างมา เลวานโอ้โหน่าจะแทงนะลูกนี้น่ากดส่งเลย ต้องเกมรับนั้นแล้วโอเคดักได้ฮะลูก้าโมดริช เห็นช่องแล้วแทงสวยไปแล้วแฮร์รี่ จะหักเข้าในหน่อยไม่ได้ออกข้างเลยดีกว่า ทัดแบ็กมาลูกนี้เนี่ยเกือบได้ชาร์จ เตะทิ้งขึ้นมา แม่ เนมาเก็บบอลได้ จามาเซล่า เวดี้เชนเนอร์เนมา double touch ลูกนี้ติดบล็อก บอลยังอยู่ที่เวดี้เชนเนอร์ โอเคโทนี่ดำเคลียร์ไม่ได้ลูก้าโมดริชออกข้างมา โอ้ยเจอ pressing เร็วฮะไปไม่เป็นแล้วตอนนี้โอ้ยิงไกลตรงนี้เข้าซองมิลไดเออร์ เตะปวดยาวมา ยาสแม่ ปั๊บเดียวเข้าถึงตัวถึงตัวเลยนะกับ pressing ดีนะ
Substitution for Barcelona, number seven, Luis Diaz.
ทุ่มมา
Number three, Alexander Arnold.
มันอยู่ที่อาร์เธอร์ส่งให้ควิชา
Number Modric.
พัดแบ็กลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่
Coming on the field, number eighteen, Kvaratskhelia. Number thirteen,
เราได้เป็นลูกเตะมุมลูกนี้อย่าขอเท้าขวาหน่อย
Daniel Carvajal. Number fourteen, Odegaard.
ไปเลยดี้มาเตะมุมหน่อย ขอใช้สูตรหน่อย โอเค เตะลูกนี้ ปื๊บให้ อืมไม่ได้มงเลย แล้วเป็นเข็มโต้กันนะดาวินนูเนส กริยาเนเป้เล่นไซกับดาวินนูเนสแทงมาลูกนี้ลูลิเกอร์ต้องเอาให้รอดนะ เนมา
Two added minutes has been indicated.
เบนไว้เปิดมาลูกนี้ อืมโชคดีหมงไม่เข้ากรอบทดเวลาสองนาทีก็น่าจะจบแล้ว โอเคฮะเขากดยอมแพ้ไปก่อนนะ ไม่งั้นงานเหนื่อยแน่นะ อ่าก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ base team setting บาร์เซโลนา default เอ่อ formation นะ แผนสี่สามสามนะ อ่าก็เล่นประมาณนี้นะทำที่หนึ่งสองนะ ถ้ามีจังหวะเจาะกลางแล้วก็เจาะถ้าเล่นริมเส้นได้ก็เล่นริมเส้นนะถ้าจะให้แนะนำก็เล่นริมเส้นดีกว่านะ อ่าต่อบอลง่ายนะ แต่ว่าหลังก็นะต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะในการเล่นเกมรับนะ พยายามใช้ match up บ่อยๆนะ อ่าก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ ให้มันเข้ากับมือตัวเองนะ ไม่ต้องเอาตามผมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ อ่าก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ